หนาวเนี่ยนะ โอ้โหฉลาดจังเลย พลอยหนาวพลอยหนาวพี่น้อง ที่สบสายตา ปานดาราคำหนาวปะนะ ถือขวดนมมาพร้อม โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้ว
มือมือมือ
มือมือมือ นะ
อันนี้น่าจะเหมาะกับทำอยู่ทำที่ช่องค่ะ
ดาเล
อ๋อเป็นกระเป๋าทรงนี้
กาลาเดเซ สร้างตำนานที่เสิร์ฟ ไม่เอาลงค่ะ เมื่อคืนมุเจ้า ให้ไปนอนแม่ว่าไปเลย
200 ค่าตัว
เออ มันไม่
ตอบให้แม่นะ ล่ะ
ยังไม่ได้เขียน
ตอบให้แม่นะ ชาม
จักอะไรกู
เพชรไปไหนอ่ะ
เขาก็คงอยู่
เพชรอยู่กับตาเล่ไหม
อืม
แต่ว่าตาเล่นอนหลับ
เอาเหรอ พี่พลอยง่วงแล้วเหรอคะอุ้ยใช่ใช่บ่าย 2แล้วนี่
บ่ายสามแล้ว
อุ้ย หนูจะนอนแล้วโอ้ย
อุ๊ย
ไหว <laughs> บอกคุณยายก่อน และสวัสดีก่อนนะคะรู้อยู่ ที่จริงอะหลับไปแล้วล่ะ
พี่โมอยู่ไหนจัดของ
มันอยู่ในห้อง
นี่ในห้อง
อ้าวโต๊ะอีกแล้วบอ อีกแล้ว
ไหนคะ อ่ะป้าเหมียว
เดี๋ยวป้าเหมียวถอยรถอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเหมียวเข้ามาค่ะ
เดี๋ยวป้าเหมียวเข้ามานะคะรอก่อนแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ ก็มีนะถอยรถอยู่นะ น่ะ <laughs> ป้าเหมียว
ถอยรถ
ป้าเหมียวถอยรถอยู่ อุ้ย เกงเปียกเหรอ อุ้ย เพื่อเต็มเหรอ อุ้ย
ไม่อะ
จะไปไหนอีกอ่ะ กินมัมมัมเหรอมัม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 อ๋อมัมมัมแล้วขวดนึงปุ๊บโอ้ย อุ้ย หล่นยัง
แล้วอะ
หล่นแล้ว <laughs> มายายให้ โอ้ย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 อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อน
หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาวมากทำยังไงเอาเนี่ย
จ้า
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
หอมแก้มยัง
ทำให้หนูหน่อย
โอ้วิชาศิลปะอีหลีเลย
อ๋อเหรอทำให้หนูหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เรียนวิชาศิลปะนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ โอ้โหอยาก
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แรงเกินไปแรงเกินไป
ลงไปข้างล่างมั้งป้าว่า
ลงไปข้างล่างดีกว่า
ลงไปข้างล่างไปอันนี้มา
ลงข้างล่างเลยนะคะ วิชานี้ต้องใช้ฮึบ <laughs> โอ้ยเก่งมากเลย
จะไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ไป
อะไรนะ
อ่ะ
ไหนเต้นให้หน่อย
เอาเต้นให้ดูก่อน
เต้นหน่อยพี่ล่าพาน้องเต้นหน่อยอ่ะ
พี่ ล่าเต้นให้ เอาเดี๋ยวนะ
อ่ะเอาใหม่นะป้า
ไหน
เพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะป้า มันจะบล็อกอีก
เต้นยังไง
เอาใหม่เอาใหม่
นะ อ่ะบอกพี่ล่าด้วยเตรียมไม่
เป็น
ชีเสิร์ฟเหรอ อ๋อเอาชีเสิร์ฟเหรอเดี๋ยวหาก่อน
วิชาคณิตศาสตร์ยังไม่ได้นะคะ
ชีเสิร์ฟนะ
คณิตศาสตร์ยังเอาปากกาไปขีดเต็มบ้านเลยตอนนี้ เอากระดาษกับหนังสือกับดินสอมาไม่ได้นะคะ ปุ่นเต็มฝาผนัง
อ่ะดูก่อนให้ดูก่อน
เดี๋ยวพอเข้าโรงเรียนแล้วเขาจะให้ไปอีกแบบหนึ่งนะคะตอนนี้อยู่บ้าน
แบบนี้ใช่ไหม จำท่าได้ไหมคะ
ไม่ได้คุยเพื่อนสาว
มาทีนี้โอเคแล้วโอเค
หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาวมากทำยังไงเอาเนี่ย
จ้า
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
หอมแก้มยายยัง
เจ๊หนาวหนาวอ่ะ
เอามาแล้ว โอ้หนาวหนาวหนูหนาว
นี่ น้องเพชรมีอะไรจะบอกพี่พลอยด้วยจะบอกว่าไง
คือง่วงนอนไง ว่า
จะบอกพี่พลอยว่าไง
พี่พาเดี๋ยวเพชรไปขมากับป้าเหมียว
โอ้ไปทำงานที่ไหนลูก ทำงานที่ไหนคะ หนูจะไป ทำงานที่ไหน
bye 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 หนูจะงานแป๊บเดียวหนูจะไปหาพี่นิรินทร์มาสั่ง
หรอดูที่นี่บ่าย
ไปแล้วนะพี่พลอยไปนอน
2 แล้วหนูยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย โอ
ไปนอน้ไป
ย 1,500 แล้วตอนนี้ดาว 147 ดวงขอบคุณค่ะ
ป้าเหมียวป้าเหมียวเอ๋ให้หนูหน่อย
โอเอให้ดูหน่อยโอ
โอเอ้ง่วงนอน
ยไป ง่วงนอนไปเอานมมา
เอานี้ไปขวดนมใส่นมป้า
ไปนอน
โอเอใส่ที่นอนนะป้า
เอไป
คนนี้จะหลับตรงนี้นะป้านะ
จ้ะ
เอาแล้วไม่ส่งแม่เหรอ
ไปแล้วนะจ๊ะ ไม่ส่งแม่ก่อนเหรอแม่จะไปแล้วส่งแม่ก่อนไหมพ่อเอ๋โอเคอ่ะ
ส่งแม่ก่อนแล้วค่อยนอนเนาะ
ส่งแม่ก่อนพ่อเอ๋
อุ้ย นมยาย
จะเอ๋เอ็มจะเอ๋เอ็มจะฮะ
ปฏิ ปฏิปฏิ
โอมปฏิบอก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ซุงซุงซุงซากุระ ใช่ไหม ซุงซุงซุงซากุระเอาไปปิดเสียงลำโพงเสียงไม่ดังแล้ว
เขา ท่องหมดได้หมดแล้วนะ
อย่าไปใส่ดี